จิน BTS ได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการว่าเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุดในโลกและนี่คือเหตุผล สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มคิมซอกจินหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปัจจุบันนี้นะคะต้องยกให้วง BTS หรือหนุ่มๆบังทันโซยอนดันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าพวกเขาจะอยากทำอะไร หรือมีผลงานไหนออกมาซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่องกับเรื่องนี้ค่ะ ถ้าทุกคนนึกถึงคิมซอกจิน ทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก นอกจากความสามารถทางด้านดนตรีที่ครบองค์ประกอบ มีความฉลาดไหวพริบดี และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการมีหน้าตาที่หล่อเหลา หน้าคมนะคะ จมูกโด่ง ปากอวบอิ่มนะคะ มีไหล่ที่กว้าง สูงยาวเขาดี ถ้าจะให้พูดถึงความหล่อเหลาของซอกจินแล้วนะคะ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธในเรื่องนี้ได้ ที่จินนะคะ คอยพูดเสมอว่าตนเองนั้น worldwide handsome you know เขานะคะมีบุคลิกที่ดี มีเสน่ห์ และมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในหนังสือหลายฉบับ มีทั้งผลการสำรวจใบหน้าที่หล่อเหลาที่สุดค่ะ จินก็เคยได้ผ่านมาแล้ว และเรื่องนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าจินนั้นมีความหล่อเหลานะคะ และเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เว็บไซต์ความงามที่มีชื่อว่า Andre Beauty Studio ได้เผยแพร่บทความเรื่องนะคะ ซอกจินเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุดในโลก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งหน้าและความงามนะคะ ที่สตูดิโอได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับดาราชาย 4,941 คน พวกเขาได้ใช้เทคนิค contour ใบหน้านะคะ ด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อเลือกใบหน้าที่หล่อเหลาที่สุดจากมุมมองของแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความงามไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่จินได้อยู่ในอันดับที่ 1 มีใบหน้ารูปไข่ในอุดมคติเท่านั้น ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ แต่จากการ contour ใบหน้าของจินนะคะ ผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพราะว่าใบหน้าของจินนั้นนะคะ มีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะใบหน้าของเขาด้วยเทคนิคการ contour ซอกจินได้อยู่ในอันดับที่ 1 ในรายชื่อดาราชายบนเว็บไซต์ โดยเอาชนะนักแสดงเอียนซัมเมอร์ฮันเดอร์และจูลิกโอเบอร์ลูตีซึ่งก็อยู่ในอันดับที่ 2 และ 3 ตามลำดับและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ ที่จินได้รับยกย่องในด้านภาพลักษณ์ที่ไร้ที่ติของเขา หลังจากบทความได้ถูกเผยแพร่นะคะ สื่อเกาหลีใต้ได้พูดถึงหัวข้ออื่นๆ ที่จินได้รับตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าและสถาบันระดับโลกหลายแห่งค่ะ ที่ยกย่องจิน BTS สำหรับภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบค่ะ และสัดส่วนสีทองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หัวข้อที่จินได้รับเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าที่มีประติมากรรมมากที่สุดในโลก World Most Perfect Face ใบหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก และสัดส่วนใบหน้าสีทองโดยศัลยแพทย์พลาสติก K-pop Vision of the Year 2021 และอีกมากมาย ตามที่คาดไว้ค่ะ ซอกจินยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นตัวอย่างของ Worldwide Handsome การันตีความหล่อระดับ Worldwide ขนาดนี้ ซอกจินดูเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เป็นอย่างมาก ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ